สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพี่น้องค่ะวันนี้ก็จะเสนอเมนูป่นเห็ดจ้ะพี่น้อง อยากกินป่นเห็ดค่ะเห็ดเฟืองเมื่อนั้นไปตลาดไอ ตลาดสวรรค์ก็เลยสั่งเห็ดเฟืองมา ซื้อเห็ดเฟืองมากิโลละหกสิบพันกีบครับเป็นเงินบาทกับประมาณ ร้อยเจ็ดสิบนี่ละมั้งพี่น้อง เป็นราคาเด้อเห็ดเฟืองพี่น้องจ้ะ สิเสนอป่นเห็ดเฟืองเด้อจ้ะมื้อนี้อยากกินป่นเห็ดเฟืองพี่น้องจ้ะ สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีสุขสุขคนพี่น้อง
ชาวลาวมอต้น
กำลังสิเตรียมตำน้ำพริกค่ะพี่น้องน้ำพริก
แนวกินแรงเลยนะ
เออ ป่นป่นเห็ดเฟือง
นี่
ภาษาลาวป่นเห็ดเฟืองภาษาไทยน้ำพริกค่ะแต่กุ้งนี่บ่เกี่ยวนะคะกุ้งนี่ย่างกินไปนำนะคะอยากกินกุ้งค่ะ
เห็ดเฟืองกระย่างเรียบร้อย
มอต้น
วันนั้นมากินอาหารทะเลพี่น้อง จะมีหัวหอมนำหอมแดง
มันได้คืนกี่เนาะ
พริก
แอปนี่เก็บนอน
ออมแอมชาวลาวมอต้น
นี่เก็บนอนกด กดที่ห้องนี่
นี่จ้ะ
คลิปออมแอมชาวลาวมอต้น
สบายดีจ้ะพี่น้อง สิมาป่นเห็ดเฟืองพี่น้องกินแดงมานี่นะ ไป เมื่อบ้านมาก็บ่ได้อันนั้นไปปลูกมันบ่ได้ไปหาเขาเฮ็ด พระเจ้าว่าเฮ็ดออกเนาะ
เห็ดเฟืองเอามาใส่ซะ
ซื้อเอา
โอ้ย
ผมซื้อมาสิได้กินไม่ได้ปลูก ปลูกกับพาไปเด็ดไอ้นี่เบิด
ปลูกก็ได้กินสี่ห้าดอก
อ้าว
ก็บอกว่าให้ตัดเอาออกเบิดว่าเขาก็ไปตัดตีนมันเน่าข้าไม่ไหว
เห็ดเฟืองฮาจีเดี๋ยวพี่
มีระบบของมันอยู่แล้ว
ปิ้งเรียบร้อยเห็ดเฟือง จักแซ่บ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเด้อ
บ่แซ่บก็แซ่บคือเก่าคนหิวข้าว
เดี๋ยวเราเมียเห็ด
แซ่บคือเก่าแล้วเมียเห็นกิน
อืม
เขาว่าหิวค่ะ
พี่น้อง
ก็ว่าว่ามัน ของมันสิแซ่บเก่าว่า แต่บ่แซ่บก็กิน
อืม
บอกแกะเลยสิ
กินจะเป็นเรื่องบ่ โอ้โหเอ้ย
กำลังสิปรุงพี่น้องจับใส่ลายแล้ว
มันดงบ่แม่นใส่ได้
มันโหล
ใส่ผักหอมพี่น้อง
กินแป้งนัวเบิด
หอมลาบ
ทิศละโล
อืม
แต่ใส่มันขี้ ใส่หอมมันขี้เลยเขาไม่ได้ใส่
ใส่น้ำปลาพี่น้อง
ตำเห็ดเพื่อนก็ใส่หอมใส่มะนาว
มะนาวก็ใส่บ่
ใส่แค่
สด
สิเผ็ดไปจากนั้นใส่มะพริกแล้วได้ เอาเอาเอาแหลกหรือเอาบ่แหลก
อ่ะ
เอาในอย่างจักหน่อยนะแหลกร้ายกับบดแซ่บ
สั่ง เมนูแรกพี่น้อง
ใส่พี่น้อง
เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู ป่นเห็ด
เป็นจะกินบ่พี่น้อง
ป่นเห็ดเฟือง
นี่ก็ผักกินกับมันบ่มีผักเนาะ
มีแต่ผักสลัด แตง แตงล้านเหมือน
เป็นกัว
แตงกวาสิหมักน้อยอันนี้ก็เป็นแตงล้านนะจ๊ะ แตงลาด แตงลาดกับคนหัวล้านตัวได้นะครับ
ก็หัวจะตี
แตงลาดกับคนหัวล้านตัวได้จีแซ่บเหมือนกันวะ
อันนี้กำลังต้มยำตีน
เมนูที่สอง ซุปเปอร์ตีนไก่
จากว่าจะเป็นซุปเปอร์แล้วจะเป็นต้มยำแต่จะเป็นอีหยังพี่น้อง
หางน้ำซุปเปอร์น้ำใช้แต่แล้ว รสชาติเป็นแนวใดเด้
บ่ได้ใส่พริกเลยจุ่มตำพริกบ่ได้สิ
บ่มีอะนะฮันตี้ บ่มีขนอกรฮันตี้
ต้มยำเชฟแขนเดียวจ้ะพี่น้องขา
มันคือเป็นอย่างนี้อีกอะ
จะเป็นต้มยำเป็นอย่างพริกกับมันได้ใส่อะค่ะลืมใส่พริก
กำลังเริ่มปรุงนะจ๊ะ
แม่ก็อยากให้มันเปื่อยจังหน่อยเดี๋ยวน้องมันจังแซ่บเนาะ
จะบ่ซับต้องซับครึ่งมันจะเปื่อยไว
บ่
เออเราเราตัดตีนแล้วเราก็ซับครึ่งเอาซับครึ่ง
เราบ่มัก
แต่ว่าเป็นตอนเนี่ยสิมันกับเวลากินมันก็แซ่บ
ซับครึ่ง อันนี้มันสิโดนในเปื่อยต้องเราต้องตุ๋นโดนๆ
รออีกสักครู่พี่น้อง
น้ำซุปเปอร์นี่โอ้ใสครับ
กินแล้วนะคะแนนโดดมันใส่ครับ
<laughs> แซ่บก็กินไม่ได้ละพี่น้อง
จักแล้วยันแต่จางจะแล้วกันพี่
จักว่าสิจางมาจัก
ใส่แป้งนัวรสดีได้หลาย
คน คนเด็ดกับแค้นเดียว
แซ่บคือเก่าเลยแคนเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้า เมนูมื้อนี้จะเข้ากันบ่เข้าครับป่นเห็ดเฟืองกับต้มซุปเปอร์ ไปคนละทางเลยครับพี่น้องครับตีกันอนุ่มนะคะ
บืนกับสิลงหาปลาไปเนาะบ่ได้ลงลายมือเลย เขาว่าปลากำลังขึ้นอยู่เขาก็ได้อยู่ด้วยเนาะผู้ละสิบโล
เอาปลาปากมาเห็ดส้ม
เจ็ดแปดโลแบบนี้
เอาปลาปากมาเห็ดส้มนะสุ
มื้อเช้าสิลงไปไล่ลองเบิ่ง
อืม ส้มปลาปากนะครับพี่น้องค่ะ
เนาะเมนูที่สอง
ซุปเปอร์
ต้มยำตีนไก่ ตีนมันกับบริชับเลยพี่น้องเอาเป็นตีนเลยตีนเป็นตีนเลยมันนี่
ให้เจ๊พลาแขนเดียว
<laughs> คนกินกับแขนเดียว เห็น พี่น้องเมนูเฮามื้อนี้ก็มี ป่นเห็ด
เอาน้ำใส่
แตงกวาเออแตงลาด กับต้มตีนไก่ บ่ได้กินปลาหลายมื้อเลยพี่น้องมื้อสิลงหาปลาเพราะเทื่อ ได้ก้อยได้ลาบ
เจ้าได้เนาะ
เขาเจ้าได้หลายเด้อ
เฮ็ดกันเนี่ยสิไปหาเฮ็ด
เห็ดก็ออกปลาก็ออกพี่น้องเอ้ย ปีนี้อุดมสมบูรณ์แต่หัวปี
เฮ็ดออกเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
อืม แต่เก่าผู้เดือนเดือนหกหลังสงกรานต์ไปเป็นเดือนเฮ็ดจังได๋ออก
ยังบ่เห็นเฮ็ดอย่างหนึ่งเฮ็ดปวกเนาะยังบ่เห็น
ยังแต่เฮ็ดปวกบ่ทันออก
จังหน่อยก็เห็นแล้วกินกินคลิปอันต้มยำเห็ดปวก
สบายดีป้าลุงไอแอล
บายดี บายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้องมากินข้าวกัน
สบายดีเพื่อน
น้องเอามาเขาขาบรรยากาศ
เราทำมากิน ป่นเห็ดไข่ป่นเห็ดเฟือง
ต้นเห็ดเฟือง เห็ดไข่เห็ดไข่ไปหา
ที่จริงเห็ดไข่ออกเลยพี่น้อง
นั่งนี้นั่งนี้
แล้วเขาเจ้าเห็ดไข่ยำมันแซ่บเขา
บ่หอมเนาะ
แล้วมันมันดินมันจะแข็งนะ
ดินแข็ง
มันบ่สมบูรณ์นะนะ
เพื่องก็แซ่บคือกันหอม
อยากกินข้าวเลย
หวาน มันก็แม่นฤดูมันนะพี่น้อง
กินตอนวันเสาร์กินปิ้งไก่
ฝนมันตกดีมัน
เออ
เพื่อนให้เขาเลยพ่อ
ตกที่ฤดู
อืม
เขาเมื่อหมุดแรงหมด
อย่าง
ข้าวมีแต่หมุดแดงกินปิ้งไก่บุมีข้าว มีแต่หมุดแดง
ข้าว
เขาเลยเออว่าเลย ที่นั่นไปกินที่นั่นก็มี
ว่า
อืม
เราอยู่พุ่นกินยังจ้ะ
สามสิบ
เมื่อบ้านที่เขายังแต่ละมือ
สี่สิบ
แบบ
นะ
เมื่อบ้านที่เขายังแต่ละมือ
เขา เขาเขาปั๊บ
แซ่บ
เขาป๋า
อยู่บ้านนะ
กับปลา
อยู่บ้านกินกับปลา
เจ้าก็หูว่าแม่ละเจ้าก็เมื่อกี้ มันคืออะมันคือบังพีซลี่อ่ะบุกล้าพี่เพื่อนเก่าแก่เมื่อกี้นะ
ใช่ไหม คือว่าสิบมา
เนี่ยเราไปถึงมาแม่เรา
ฮะ อืม
มาที่เก่ามันก็บอกมาอยากได้จะโทรศัพท์นะฮะ เพื่อก็อยากมาเพื่อก็บอกมา
อืมกินข้าวกินข้าวต้องเคียงมา
ม่วนก็อยู่พุ่นอยู่อยากมานะ
เพิ่นมีหมู่ได้พี่น้อง
บักแหล่ บักแหล่
แม่นม่วนเล่นเป็นเล่นแต่น้ำคลองนะบ่
บักแหล่
อืม
บักซ้างอ่ะมันกอง
งมปลาซิว
หาน้ำคลองสมือ
แม่ให้ลูกกับปลาขอ
อยู่เรื่องปลาคอ
ลูกคอใหญ่
สามีนานไง เล็กโต
ในตัวใหญ่บ่
อืม
จำได้ง่ายค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
นี่แหละจำบวงเนี่ย
จำนี้
อืม
ลายบ่ประคอง
นัตตี้ปลาขอนัตตี้ละ
อืม
มันบ้วนขึ้นมาแล้วกินอ่ะ
อืม
มันขึ้นมามันขึ้นมาหายใจไม่เป็นอ่ะ
อืมหายใจแล้วปลาก็
เออเขาเห็นอยู่นะตีนะ
มันเป็นอะไรมันหายใจนะ
หายใจมันก็ขึ้นมา
อืม
ก็มาให้ต้มซะ ก็มาให้
จับมือได้มันยังลอยอยู่ตีนะจับมือได้ มันแต่จับไปชิวได้
ปลาซิวก็จับได้ตัวน้อยๆอ่ะ
ไปชิวแล้วประเทศของแผ่นน้ำใส่ เอากินกินมาหุ้มหุ้มใส่ แล้วกะติแน่นะเพิ่นเพิ่นก็หักจับเอาเลย จับเริ่มใส่กระป๋องเนี่ย
ปลาค่อยง่ายบ่ได้ซ้ำบ่ลูก
ไม่ค่อยแรงไม่ได้
จ้ะ
อืม มันว่าปลาซิวเนี่ยมันเป็นยัง
ม่วนบ่งมปลานะบอกปลาลุงอะค่ะ มาอยู่บ้านน่ะ
มวน ไม่จับไม่จับไม่จับได้จับปลา ซิวไม่กินอ่ะ ปลาซิวปลาของอะไรหมูชามันกินกินมันบีบหิมเบิด
เอาไป
จีกินปลาซิวน่ะจีกินตัวน้อยมันกินบ่ได้เนาะแม่เนาะกินบ่ได้มันบาดมันบาดปลาน้อย
ลงพัวมันไปสอนลงพัวก็สิ
เมื่อไปสอนแกงกันจังหวะ
ให้สอนอยู่ใส่ มื้ออื่นมันไปสอนนาทึม
ยังไม่สอน
เมื่อเราแกงกินกันเลย
แล้วก็สิไป
เมื่อเดียว
เนี่ย
ส่วนเดียว
แล้วก็ไปแหละ
ญาติกันกิน
นาทึมไปสอนนั้นจากมือไปสอนปะ
บ่ได้ไปสอนแมงดานะ
อืมนั่นหรอ
ตัวมีแมงดามาจับ เวลาไปสอนแมงดาสอนที่เช้า
พายทบุญ เฮ้ยพายทบุญนะ
แม่เอาเปล่า
พายบนเฮาไปเอาเท่านั่น
วิ่งไป
มีบ่
กิน
นี่
ไป
มันอยู่กลางป่า
เดินกลับไม่เหม็นนะ
วัดสิแหนตีนไก่ผักแหนไม่ได้พี่น้อง อ้าปากแห้งไปว่าเครื่องอยู่พี่ จี๊ดจี๊ดแบบมันจะขึ้นเนื้อสีกันเลย
เสร็จ
เส้น
อืม เสร็จ
อ้าปากแห้งแล้วก็จี๊ดจี๊ดจี๊ด
อืมบ่ อืมบ่
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วกับลาพี่น้องเนี่ย ไปไปลุงก็จะไป
สบายดีไปลุงก็แล้ว
นะ ไปหาไปลูก เอ้ยนะ
เอากันนอกเลย
แน่
นะ
อืมได้ออกไหมลูก
เอ๊ะ เอ๊ะมันหนาวเลยนะเอ๊ะ
มันหาว
หอนสิตายแล้วสิ
เอ๊ะ
อย่าเห็ดมันลูกอย่าเห็ดนะมากินน้ำเถอะ
ไปนะ หัวแตกเลยนะ ก็หัวแตก
อืม ยังเขาตีมันบอก
บ้านะมันพบกัน
เออยาดอกค่ะ
แล้วพบกันหัวแตก แม่แม่หัวแตก
อุ้ย
หัวแตกแม่
อย่าไปเห็ดมันอย่าไปเห็ดมัน
หัวแตกมันเลยนะ
คือบอกเก่งว่ามาจากบ้านหรือวะ มาจากบ้านคือบอกเก่ง ฮะ
ว่าเป็นแค่ปัจจุบัน
อ่ะ
คือบอกเป็นได้มาจากบ้าน
มดเมปอนว่าบักหลาคือบ่มามื้อนี้ คือบ่เอาบักหลามานะเมปอนว่า
เศร้าแล้วแม่ไปหาเห็ดก็
มาลูกมาลูกคนตัวงานคนตัวงานนี่มัวแม่แม่ไป
จากเนาะ
ตัวอะไรเพิ่นบ่ฮู้
หาเฮ็ด
พ่อกับแม่ไปได้หมดเช้า
เพิ่นปลูกเมาตามพ่อแม่เพิ่นไปหาเห็ดเนาะ
เมื่อ
สิบโมงไปหาเห็ดยังบ่มาอยู่จนเที่ยง
เมื่อไหร่
จนบ่ายสามแม่ไปหาเห็ดมานะได้ไปเห็ดนะ ตา
นี่เห็ดนะลูก
ได้ไปเห็ดแม่ไปหาเห็ดจนบ่ายโมงมานะ
เวปอนจะได้ไม่จะได้เพชรอะไรบอด
นี่บ่เห็ดตุ่น
อืมเอาติดตัวได้ก็ได้กันก็ได้แต่เพชรยังโมแม่มี
เป็นการ์ตูนเลย
อืมได้แต่เพชรกระตุนนะ น้ำพอไหมน้ำพอไหมไก่โผอีโผกับเก็บ
เฮ็ดการ์ตูน
เก็บไม้โผ
เฮ็ดการ์ตูนหน่วยเฮ็ดการ์ตูน
อีโผกับพัดไม้มาก็เห็น ก็เห็นเพชรกระตุนแล้วก็เก็บเอาครับ
เก็บมาเห็นยังเห็ดการ์ตูน
มันเป็น
โอ้ จะอยากพักก่อน ลืมข่าว
ขาง่าย
โอเคครับพี่น้องครับจะกระฝากบรรยากาศไว้สักนิดเดี๋ยวจะพี่น้องครับ พอเสียแหกตีนไก่ก็แหกมาได้พี่น้องเลยมันเครื่อง โอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ปีใหม่พี่น้องครับทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยด้วยสุขภาพแข็งแรงกับปีใหม่นะจ๊ะพี่น้องปีใหม่ลาวกับปีใหม่
ปีใหม่ลาว
เมืองลาวเมือง
ไทย
ไทย
ไทย เอฟซี
ไทยกับปีใหม่คือกัน
เวลาเวลาไปเที่ยวขับรถให้ปลอดภัย
แม่นขับขี่ปลอดภัยนะคะสงกรานต์ไปใส่กระบัดระวังนะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิเป็นเดี๋ยวสิได้ใส่แขนเดียวคือพอลล่านะคะพี่น้องครับ
อืมเออ นะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายป้าลุง
คือ